แล้ว Nvidia จะยังคงซื้อได้ไหมนะผมว่าหุ้น
อืม
Nvidia ไม่ได้เป็นหุ้นที่ถูก และก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่แพงเกินไปนะครับหุ้นของเขาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะเริ่มในไตรมาสที่สองปีหน้าเนี่ยนะครับเขาจะจะมี พี อี อยู่ในระดับแบบ สามสิบ เท่า เขาครอบคลุมทุกอย่างและสองเลยคือไม่ว่าจะไปทางไหน คนเหล่านี้เขามีเงินมากเพียงพอที่ จะพร้อมไปกับกระแสนั้นได้แล้วแล้วที่สำคัญเลยคือเขาครอบคลุมในในเขาสามารถจะ manipulate คนให้มันไปในมุมไหนก็ได้ถูกไหมเพราะว่าเขาเขาถูกอะไรนะเขาถูกถูกเรื่องความเชื่อเรื่องแพลตฟอร์มเรื่องเอ่อ
อืม
stickiness นะครับในการ switching จากอันนึงไปอีกอันนึงทำได้ยากมากๆครับ
แล้วก็ถามกลับพี่โบ๊ทคือถ้างั้นระหว่างถือ Nasdaq นะครับ Nasdaq ก็คือหุ้น Tech ร้อยตัวเนี่ยนะครับถ้าผมให้เวลาสัก time frame ห้าปีเนี่ย กับผมถือ Mag เจ็ด เจ็ดตัว ระหว่างสองอย่างเนี่ยพี่โบ๊ทว่าไหน overperform เจ็ดปีห้าปีข้างหน้า อันไหน perform เดียวกัน
ผมว่า Mag เซเว่น outperform
Nasdaq นะ โอเคแสดงพี่โบ๊ทจะมองว่า
ต้อง
เจ็ด ตัวเนี้ยน่าจะครอบคลุมกินตลาดการเติบโตของ
ผมว่าเขา
tech อนาคตมากกว่าตัวเล็กๆ ตัวอื่นที่จะวิ่งขึ้นมา
ใช่เขาครอบคลุมทุกอย่างและสองเลยคือไม่ว่าจะไปทางไหน คนเหล่านี้เขามีเงินมากเพียงพอที่ จะพร้อมไปกับกระแสนั้นได้
โอเค
ถูกไหมอ่ะคุณบอกว่าเอ้ยคุณจะได้ประโยชน์จริงๆใช่ไหมกับไอ้ควอนตัมสุดท้ายอ่ะถ้าควอนตัมมาจริง
อืม อ่า
ถามว่ามีสักกี่คนที่จะ afford บนภาพของอ่า CAPEX ในระดับแบบหนึ่งแสนล้านเหรียญได้
โอเค
ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยคือขาข้างหนึ่งของเขาเนี่ยเขาอยู่ในกระแสอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองเขาจะเชื่อแบบที่ที่ที่ ที่กระแสมันอยากจะโหนหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ครับ
แต่ถ้าถามในมุมผมคือผมว่าเขาไปกับเทรนด์ได้ดังนั้นเนี่ยคือเอ่อไปเล่น
นี่เห็นด้วยเลย อืม
Nasdaq ในภาพรวมๆเนี่ยมันก็จะมีแบบ Health Tech Med Tech ต่างๆมันก็จะมีช่วงระยะเวลาของมันเนาะช่วงเวลาไม่มาแม่งก็ไม่มาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามในมุมผมผมยัง
อืม อืม
believe ว่า Magnificent Seven ในอนาคตข้างหน้าแล้วแล้วที่สำคัญเลยคือเขาครอบคลุมในในเขาสามารถจะ manipulate คนให้มันไปในมุมไหนก็ได้ถูกไหมเพราะว่าเขา
อืม
เขาถูกอะไรนะเขาถูกถูกเรื่องความเชื่อเรื่องแพลตฟอร์มเรื่องเอ่อ stickiness นะครับในการ switching จากอันนึงไปอีกอันนึงทำได้ยากมากๆครับ
อืมโอเคอ๋ออันนี้ ขอบคุณครับ ดีใจที่มีโอกาสได้ถามพี่โบ๊ทครับ เลย กด time stamp ให้ผู้ฟังละ คนฟังย้อนหลังฟังมุมมองนี้ได้นะครับ Mag เจ็ด หรือว่า อ่า Nasdaq มุมมองพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทมองว่าถ้า ห้า ปีเนี่ยต้อง Mag เจ็ด นะครับฉะนั้นเพื่อไม่เสียเวลาตัวสุดท้ายแล้วครับพี่โบ๊ทครับวันนี้ที่เราจะคุยกัน Nvidia นะครับ เพราะว่าเพิ่งมีประกาศรู้สึกมี Nvidia Day เลยนะใช่ไหมครับ มีการประกาศเยอะเลย จับมือกับ Palantir อ่ามีข่าวดีเรื่องจีน หรือสุดท้ายจะไม่ดีหรือเปล่าเพราะสุดท้ายไม่ได้ออกมาเป็นประกาศจริง แต่ว่าทรัมป์บอกว่ามา congratulate เจนสันหวงแล้ว จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าที่ที่ผ่านมา Nvidia ข่าวเยอะมาก จับมือกระทรวงสหรัฐ พลังงานจะสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ด้วยอ่ะเมื่อกี้พี่โบ๊ทบอกว่าถ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ควอนตัมมาเดี๋ยวคนพวกนี้แหละมัน หนีไม่พ้นเจ็ดคนที่มีเงินเยอะนี่แหละ ก็ถาม Nvidia นะครับพี่โบ๊ทครับ วันนี้มันก็เลย new high ไปแล้วสองร้อยนะครับ แล้วก็แตะห้า trillion แล้วครับพี่โบ๊ทวันนี้ Nvidia มันยังซื้อได้ไหม มันเริ่มอันตรายแล้ว หรือว่ามันกลายเป็น catalyst ใหม่ มันเริ่มเข้ามาทำให้มี upside ขึ้นไปอีกพี่โบ๊ท Nvidia ครับ ฝากเจาะให้เราหน่อยครับ
จริงๆจริงๆต้องย้อนเวลากลับไปเนาะนะครับเอ่อที่คุณคริสเคยถามผมว่าเอ่ออะไรนะว่าตัว Nvidia กับ Microsoft อะไรจะถึงจะถึงอะไรนะเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่ากันอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าว่าว่า
ใช่ ใช่ครับ
Nvidia เขาทำได้ดีกว่านะครับผมอาจจะมองบนภาพของตัวไมไอตัว
อืม
Microsoft แล้วมันมีเรื่อง OpenAI มาโอเคแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเอ่อของส่วนของพัฒนาการของตัว N Nvidia ที่ทำได้ดีอ่ะตอบคำถามย้อนกลับนะครับว่าแล้ว
อืม
Nvidia จะยังคงซื้อได้ไหมนะผมว่าหุ้น
อืม
Nvidia ไม่ได้เป็นหุ้นที่ถูก และก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่แพงเกินไปนะครับหุ้นของเขาในปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด ที่จะเริ่มในไตรมาสที่สองปีหน้าเนี่ยนะครับเขาจะเอ่อจะมี พี อี อยู่ในระดับแบบสามสิบเท่า ไม่ได้ไม่ไม่ได้แพงเท่าไหร่ นะแต่ปีนี้ผมว่ามันก็น่าจะ pricing in ภาพของตัวการเติบโต capex play อะไรไปเยอะพอสมควรแล้วนะเพราะว่าปีหน้า ธีมของตัวตลาดน่าจะออกไปในมุมที่เรียกว่าเป็นเอ่อ earning play นะครับสำหรับตัว Magnificent Seven นะนะครับมากกว่าตัว
อืม
capex play ในปีนี้ละนะครับแล้วก็ถ้าดูในหน้าที่ห้าสิบสี่ นะครับเราก็ถ้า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 ถามในมุมผมเนี่ยตัว Nvidia นะครับณณปัจจุบันนี้มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องอ่าการเข้าซื้อกิจการของตัว Nokia สองเลยก็คือไปซื้อ
ครับอาใช่ด้วยครับ
แล้วก็ไปลงทุนใน อ่าที่เรียกว่าเป็น เป็น เอ ไอ Startup นะครับชื่อว่า Poolside นะครับสองประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าแบบ ไปกับเทรนด์แหละนะครับก็คือลงทุนไปเรื่อยๆเพราะคาดหวังว่าวันหนึ่งเขาไม่ได้เขาจะไม่เป็นผู้ผลิตชิปแบบเดิมละเขาจะขายเป็นแพลตฟอร์มเป็นอะไรต่างๆเป็น use case เป็น business case มากกว่าการขายชิปนะครับแล้วนะครับเพราะว่าดูจากการทำ partnership ในคราวนี้ด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะครับก็อยากจะให้ดูในหน้าที่ห้าสิบห้าก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูในหน้าที่ใน
อืม
ในในหน้าที่ห้าสิบสี่ใหม่ คนก็อาจจะบอกว่าไอตัว
ครับ
Qualcomm เปิดชิป เอ ไอ นะครับไอตัว เอ ไอ สองร้อย เอ ไอ สองร้อยห้าสิบนะครับซึ่งก็จะมาแย่ง แข่งขันกับตัว Nvidia หรือเปล่า นะครับผมมองว่าถ้าเราดูในหน้าที่ ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบหก นี่ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นเป็น comparison นะครับระหว่างตัว Qualcomm เอ ไอ สองร้อย เอ ไอ สองร้อยห้าสิบ นะครับกับตัว Nvidia จี บี สองร้อย นะครับ NVLink เจ็ดสิบสอง นะครับซึ่งในหน้าถัดไปอ่ะหน้าในหน้านี้ครับเราก็จะพบว่าโอ้โหถ้าเราเทียบเทียบเคียงกันบนคุณสมบัติ
ครับ
ของตัวชิปสองตัวนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหคนจ่าหน้าหัวนี่แบบคือแบบ เรียกไลค์เรียกแชร์ชัดๆนะครับเรียก engagement เลยนะครับคือโอ้โหจะมาแย่งบัลลังก์ของ
อืม
Nvidia แต่ดูจากสเปคแล้วคือแบบ โอ้โหไปอาจต้องไป ไปเรียนมาใหม่นะก็คือเหมือนแบบมันยังตามอยู่เยอะพอสมควรแต่ถือว่ามีพัฒนาการมันก็มีพัฒนาการแต่แบบยังตามอยู่หลายขุมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
High Bandwidth Memory นะครับเรื่องเอ่อการ การขายที่เรียกว่าเป็น Server Pack หลักใหญ่ใจความของตัว Qualcomm เอไอ
อืม
สองร้อย กับ เอ ไอ สองร้อยห้าสิบ อ่ะมันควรจะไปแข่งกับตัวชิปของคนที่ทำนะครับพวกไอเนี้ยอย่างตัว Amazon เนี่ย Trainium สองนะครับหรือว่าตัว Maia นะครับหรือว่าตัวเอ่อ Tensor Processor นะครับของตัว Google พวกนี้เป็น
อืม
inferencing ทั้งหมดนะครับไม่สามารถจะเอามาทำในส่วนของตัวการเป็นโมเดล training นะครับหรือว่า inferencing แบบ เอ ไอ แบบใหญ่ๆได้นะครับซึ่งไอตัวการขายเนี่ย เขาขายเป็นชิปขายเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับขายเป็นการ์ดในขณะที่ตัว Nvidia เนี่ยในช่วงระยะเวลาถัดไปเนี่ยเขา เขาจะขายเป็น server scale ละก็คือขายเป็น
อืม
rack ขายเป็นอะไรต่างๆแล้วทำเป็นโมดูลอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยมองในภาพเนี้ยผมคิดว่ามันมันน่าจะห่างกันพอสมควรเนาะนะครับผมยังไม่คิดว่าเอ่อ Qualcomm จะมีปัญญามาล้ม ตัว Nvidia บนเอ
อืม
ไอ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ได้นะครับและดูจาก Ecosystem ที่ทำนะครับใน Ecosystem ที่ทำใน
อืม
การใช้ เอ ไอ นะก็ต้องยอมรับว่า
อืม
CUDA ของตัว Nvidia เนี่ย โอ้โหมันไม่มีใครเทียบเคียงได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมว่าเราไม่ควรจะเอา Qualcomm มาเปรียบเทียบกับตัว Nvidia เนาะนะครับคือผมว่ามันเสียของนะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยว
อืม
N เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยว Nvidia เขาจะมานั่งด่าเราว่าเอาอะไรมาเทียบกับเขาอีกนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สามนะครับก็คือเรื่องเรื่อง
อืม
Key Takeaway ของเอ่องาน จี ที ซี ของ Nvidia นะครับประเด็นแรกเลยก็คือเขาจะบุกเข้าตลาดใหม่
ครับ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยย้อนกลับไปดูในหน้าที่ห้าสิบสี่นะครับเขาจับมือกับคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับผมว่าเป็นเอ่อเขาจับในหลายวงการเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำ product มาขายแบบเดิมแล้วเนาะเช่นแบบเฮ้ยเรามีชิปตัวหนึ่งนะครับณปัจจุบันนี้เขาทำ partnership กับบริษัทโทรคมนาคมนะครับ sector
ครับ
รถยนต์นะครับ Cyber Security รัฐบาลเภสัชกรรมแสดงว่าเขาเริ่มไม่ได้ขายตัวชิปแบบเดิมแล้วยังคงขายชิปอยู่แต่มันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่เริ่มเป็นแบบเป็นแพลตฟอร์มมากขึ้นนะครับเช่นเริ่มมีการ
อืม อืม
support บนภาพของตัว Quantum Networking Robotics หรือแม้แต่ในส่วนของตัว หกจี นะครับ
อืม
ถ้าเรามองดูในเชิงของตัวสินค้านะครับของตัวงานในส่วนของตัว จี ที ซี เนี่ยนะครับเขาเปิดตัวอะไรเขาเกิดตัว Blackwell Processor Rubin Processor สองเลยก็คือตัว NVLink เจ็ดสิบสอง เอ็น วี คิว เจ็ดสิบสอง อันนี้มันคือลักษณะที่เรียกว่าเราคิดซะว่าหนึ่งตู้มันคือหนึ่ง จี พี ยู แล้วไอตัว
อืม
NVLink ไอพวกเนี้ยมันเป็นลักษณะของการรวมหลายๆ จี พี ยู ให้มันเป็นหนึ่ง จี พี ยู ใหญ่ นะครับให้มันกลายเป็นลักษณะของการเป็นสมองนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อสำหรับตัวควอนตัมนะครับกับ
อืม
เอ ไอ ชิปนะครับซึ่งก็ทำให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าตัว
อืม
เอช สองร้อย นะครับถึงสิบ
อืม
เท่า นะครับแล้วก็มีตัวที่เรียกว่าเป็นเป็นตัว Drive Hyperion สิบนะครับตัวนี้เป็นเซนเซอร์เป็นคอมพิวเตอร์เป็นแพลตฟอร์มแล้วเห็นไหมว่าเริ่มขายแพลตฟอร์มแล้วเริ่มไม่ได้ขายตัวชิปที่ทำสำหรับตัว automotive แล้วเริ่มขายอะไรที่มากกว่านั้นถ้าเราย้อนเวลากลับไปเนี่ยเราจะเห็นนะว่าในการพูดคุยตัว จี ที ซี ในช่วงต้นปีเนี่ยมีการทำแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับตัว
อืม
Autonomous มาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ทำแว Smart Warehouse ด้วยนะครับแต่ในคราวนี้เขาเลือกหยิบตัว Drive Hyperion สิบนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยสำหรับ Robotaxi Level สี่ ซึ่งทำกับ Uber Lucid แล้วก็ตัว Stellantis นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Partnership ที่เขาทำกันนะครับอ่ะ
อืม
อันนี้คือตัวที่เรียกว่าเป็นสินค้าใหม่นะอันที่สองของตัว Key Takeaway ก็คือคำสั่งซื้อนะครับห้าแสนล้านเหรียญอันนี้มาจากตัว Data Center นะครับก็ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก แพลตฟอร์ม Blackwell Rubin นะครับก็อาจจะสูงกว่าที่ประมาณการของตลาดคาดการไว้เดิมประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเนี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องติดตามในผลประกอบการในไตรมาสที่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 สามของเราเนี่ยนะครับว่าเขาจะมีการพูดถึงเรื่อง backlog หรือว่าคำสั่งซื้อของเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนห้าแสนล้านนะโม้หรือไม่โม้นะแต่ผมคิดว่าเจนคุณเจนเซ่นหวงไม่ค่อยไม่ค่อยมั่วบนภาพของตัวเลขนะครับไม่ค่อยให้อะไรที่แบบโม้อ่ะคือเขาเป็นเป็นแบบ
อืม อืม ครับ
real จริงๆเนาะคือเขาไม่ได้แบบตั้งเป้าอะไรแบบซี้ซั้วตั้งอ่ะนะครับแล้วก็สามนะครับมีการขยายฐานลูกค้านะครับเมื่อกี้คุณคริสพูดถึงเรื่อง
อืม
government เนาะนะครับคนที่ทำกับ
อืม
government ก็ขยายไปยังตลาดที่เรียกว่าเป็น commercial อย่างตัว Palantir เนี่ยนะครับเมื่อก่อนทำ government ณ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มทำ commercial มากขึ้น
ครับ
นะครับตัว เอ่อ Nvidia ทำ commercial สมัยก่อนก็ไปในส่วนของตัว government มากขึ้นเพราะอาจจะเชื่อในแนวคิดตัวที่เรียกว่าเป็น sovereign เอ ไอ นะครับหน่วยงานของรัฐสร้างและควบคุมเทคโนโลยี เอ ไอ เองนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการกระจายความเสี่ยงจาก ตัวจีนด้วยนะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยงจากตัว Cloud Service Provider สี่เจ้าที่เราคุยกันในวันนี้นะครับคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของตัว N ของตัว Nvidia ใช่ไหม CAPEX เขาขึ้นอันนี้มันส่งผลชัดเจนว่ายังไงปีนี้
ครับ
ตัว Nvidia ต้องมีการปรับเป้าขึ้นแน่นะครับแล้วก็ความต้องการของตัว Infrastructure นะครับอันนี้ก็จะยังคงมีต่อเนื่องเรื่อยๆที่เขาบอกว่า เอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องมือละ เอ ไอ คือผู้ทำงานมันเลยเป็นที่มาไงว่าคนทำงานเนี่ยต้องเริ่มระมัดระวังแล้วว่า เอ ไอ มันเริ่มเข้ามาใช้การได้จริงๆนะครับแล้วยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็อาจจะเรียกว่าจริงๆต้องบอกแหละว่าเขาฉลาดไหมเขาอาจจะไม่ได้ฉลาดแต่เขาสามารถจดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตได้ดีกว่าเรา นะครับนั้นเนี่ยมันก็เลยประติดประต่อเรื่องราวได้ดีกว่าเหมือนคนเรียนประวัติศาสตร์กับคนไม่เรียนประวัติศาสตร์เวลาเล่าเรื่องมันก็จะเล่าเรื่องแตกต่างกันแต่ผมเชื่อว่าเอ่อ เอ ไอ ยังคงเป็นผู้ช่วยคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นจริงๆเนี่ยจะมาแทนคนที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็นหรือว่าใช้งานแล้วประสิทธิภาพต่ำนะครับอันนี้คือคือ key takeaway นะครับที่เกิดขึ้นจากคุณเจนเซ่นหวงนะครับอ่ะจากงานนี้นะมุมมองของคุณเจนเซ่นหวงในงานนี้ที่คุณเจนเซ่นหวงมีการ
ครับ
mention เลยก็คือ หนึ่ง เอ ไอ กำลังอยู่ในช่วงของตัวจุดเปลี่ยนผมว่าจริงๆไม่ใช่อ่ะ เอ ไอ มันเป็นจุดเปลี่ยนมานานแล้วนะครับสองเลยก็คือเอ่อจะต้องเอ่อ เอ ไอ ในคราวนี้ไม่ใช่ bubble ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่า เอ ไอ ไม่ใช่ bubble และที่สำคัญเลยคือจอห์น พาวเวลพูดในการลดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า
อาครับ
basis point ว่า เอ ไอ ไม่ใช่ bubble
อืม ๆ
อ่ะแต่เหตุผลก็อาจจะคล้ายๆกันบ้างเพราะว่าอ่ะเหตุผลของคุณเจอโรม พาวเวลเลยคือมีมี earning support ในช่วงของปี สองพันยี่สิบ อ่ะ สองพัน
อืม
เนี่ยไม่มี support มีแต่ความคาดหวังอ่ะอันถัดมาเอ่อ
อืม ๆ
เขาบอกว่าเขาจะร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในการที่จะ build เอ่อ production นะครับในฝั่งของตัวเอ่อ เอ่ออะไรนะของตัว เอ ไอ แล้วก็เน้นการทำ เอ ไอ แบบ open source
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะก็คือเป็นเรื่อง จีนนะครับเขาพูดถึงจีนเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะตำหนิใครเลยนะเพราะว่าการทำในรูปแบบนี้เขาไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ายิ่งทำแบบนี้ การที่ไม่ส่งชิปไปให้ในอเมริกาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าทำให้การพัฒนาชิปของตัวหัวเว่ยเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับทำได้เร็วขึ้นซึ่ง
อืม
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องดีกับสหรัฐเพราะว่าสหรัฐเนี่ยต้องการจะหยุดการพัฒนาใช่ไหมหยุดการพัฒนาเลยก็คือต้องไม่ให้เขาพัฒนา เมื่อไม่ให้เขาพัฒนาก็ต้องเอาของของเราไปให้เขาไปเสพติดเรื่อยๆใช่ไหมฮะเหมือนแบบให้เขารู้สึกว่า
อืม
เขาไม่มีทางเลือกอื่นเขาต้องยังไงเขาต้องใช้ของเราไปเรื่อยๆเมื่อเขาสามารถซื้อได้เขาก็ซื้อไปเรื่อยๆเหมือนแบบพวกยาเสพติดเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนมุมมองของคุณเจนเซ่นหวง
อืม
สิ่งที่เราเห็นในแง่ของการพัฒนาการนะครับก็คือ Uber เอาไปทำรถไร้คนขับนะครับ Palantir นะครับเอาไปใช้ใน เอ ไอ Logistics นะครับ CrowdStrike นะครับเอาไปพัฒนา Cyber Security Agent นะครับแล้วก็ Lucid นะครับ Stellantis Mercedes-Benz อันนี้เป็น Robotaxi อะไรที่เกี่ยวข้องกับ Automotive เนี่ยโดยส่วนใหญ่ End Game จะเอาไปใช้ในส่วนของตัว Robotaxi ทั้งหมดนะครับ Eli Lilly นะครับก็ใช้เรื่องการค้นหายา Pharma ก็จะเอาไปใช้การหายานะครับแล้วก็ พวก Data Center ก็ยังคงไปได้ดีอยู่แล้วก็สุดท้ายเขามีการพูดถึง อีกสามอันก็คือบริษัทชื่อว่า Figure Disney
อา ครับ
และก็ Johnson and Johnson พวกนี้คือ Physical เอ ไอ นะครับและของเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ทำเหมือนกันกับสิ่งที่
อืม
ทาง Tesla ทำอยู่ก็คือ Humanoid Robot โดยเฉพาะในส่วนตัว
อืม
Figure นะ Figure เนี่ยทำ Humanoid ตัว Disney เนี่ยทำหุ่นยนต์เพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็
อืม
Johnson and Johnson ก็เป็นหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันคือพัฒนาการเนาะว่าซึ่งสุดท้ายอ่ะ
อืม
คนที่ทำ Physical เอ ไอ End Game ของเขาก็คือตัว Robotic
ครับ
Humanoid Robot ถูกไหม
อืม
ส่วนภาพอื่นเนี่ยผมว่า CrowdStrike Palantir เนี่ยยังคงไม่ค่อยชัดนะว่าจะเอาไปทำอะไรก็เร็วขึ้นเก่งขึ้นฉลาดขึ้นนะครับก็เอาไปทำในสิ่งที่ตัวเองมีให้เก่งขึ้นแหละแต่มันไม่ได้เอาไปใช้ในอีกมิติหนึ่งที่ทำให้เกิด
อืม ครับ
business อันใหม่
อืม พี่โบ๊ทเนี่ยครับพอฟังภาพเนี่ยผมเลยอยากกลับไปคำถามแรกที่พี่โบ๊ทอ่าเกริ่นมาเราเคยคุยกันนะว่าสมัยก่อนพี่โบ๊ทเฮ้ย Nvidia หรือว่า Microsoft เนี่ยใครจะเป็นบริษัทที่ใหญ่สุดในโลกอ่าเมื่อตอนสิ้นปีอะไรเงี้ยที่ผมถามวันนั้นพี่โบ๊ทบอกว่าโอเคในระยะสั้นพี่โบ๊ทก็ยอมรับว่า Nvidia เนี่ยมันเหมือนตัวซิ่งกว่าเนอะปัจจัยต่างๆมันอาจจะทำให้ระยะสั้นมันมันแซงได้พี่โบ๊ทก็ยอมรับแต่พี่โบ๊ทเชื่อว่าระยะยาวเนี่ย Microsoft ก็น่าจะกลับมาแซงแต่วันนี้พอได้ฟังพี่โบ๊ทพูดอย่างเงี้ย คือ Nvidia เหมือนจะไม่ใช่แค่บริษัท
ถูกต้องครับ
ชิปธรรมดาแล้วเหมือนเขามีการ expand business เขาเยอะมากเมื่อกี้พี่โบ๊ทเล่าให้เราฟังเนี่ยยาว หลาย business หลายแขนงที่เขาจับไปเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้อยากถามพี่โบ๊ทกลับอีกคำหนึ่งว่าการที่เขาแซงขึ้นมาเป็นห้า trillion วันนี้ มันเป็นไปได้ไหมที่ Nvidia จะกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกครองแชมป์ตลอดไปเลยแบบสามปีสี่ปีอะไรเป็นระยะยาวได้เลยนี่
เอ่อผมว่า
ในวันนี้เป็นไปได้ไหม อืม
ผมว่าจริงๆก็มีความเป็นไปได้เนาะแต่ผมอาจจะเข้าใจว่าทุกอย่างในเชิงของตัวเทคโนโลยีเวลามันเวลามันมีการ
อืม
break through อะนะครับมันก็จะต้องมีผู้เล่นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วเก่งกว่า
อืม
ใช่ไหมเหมือนกับอาจจะเรียกว่าฟลุกแหละถูก timing ถูกอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าในส่วนของตัว
อืม
Nvidia ก็ต้องยอมรับว่าใน timing ในรอบนี้มันคือ timing ของเขาแต่สมมุติถ้าบอกว่าในเชิงควอนตัม
อืม
แล้วถ้า Nvidia ไม่ทำอะไรเลย ผมว่ามันก็จะมีคนใหม่มาแทนแต่บังเอิญว่าขาข้างหนึ่งของเขาเนี่ยเขาก็หว่านเงินไปทำควอนตัมอะไรต่างๆมากมายดังนั้นเนี่ยคือผมว่าเหมือนกับที่คุณเจเซ่นหวงบอกอะว่า
อาอา อืม ครับ อืม
เอ่อถ้าให้เขากลับไปทำ จี พี ยู ใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือว่าไปเริ่มต้นบน เอ ไอ อีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะทำไม่ได้แบบทุกวันนี้ก็ได้ ผมว่ามันเป็นเรื่อง timing มันเป็นเรื่องอ่าแบบทุกอย่างมันมาถูกจังหวะพอดีแล้วมันมี humanoid มันมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คิดได้ว่าเอ้ยอันนี้มันคือสมองนู่นนี่นั่นจะเอาไปพัฒนาอะไรนะครับแต่ผมก็อาจจะยังคงเชื่อแล้วกันเนาะว่าผมว่าคนที่ทำปลายทางแล้วทำได้ดีเช่น
อืม ครับ
Robotaxi หรือว่าในส่วนของตัว Humanoid Robot นะครับ
อืม
ที่อาจจะมี เอ ไอ อะไรเงี้ยผมว่าถ้าเขาทำได้ดีกว่าปลายทางเนี่ยยังไงก็ดีกว่าตอนตอนต้นทางอยู่แล้วต้นทางมันก็คือแค่ขายบางอย่างแต่เพียงแค่ว่าสุดท้ายอ่ะ
โอเค อืม
คนที่ได้จริงๆก็คือเอาเอาของไปขายแหละถูกไหมอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าถามในมุมผมนะ ผมก็ไม่อยากจะคิดอะไรเยอะแต่ผมคิดว่า
ครับ
Tesla เนี่ยขาข้างหนึ่งเขาอยู่ในธุรกิจแบบนี้แต่
อืม
ปัญหามันรุมเร้ามากเลยทั้งเรื่องเอ่ออะไรนะ compensation package เรื่อง execution อะไรต่างๆเนี่ยคือถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยผมว่าเขาไปได้ไกลกว่านี้แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้มันตะกุกตะกักเนาะบ้างก็มีบอกว่าข่าวสองวันนี้ก็บอกว่าจะมีการให้ฉันทานุมัติว่าจะไม่อนุมัติ
อืม ครับ
ตัว อีลอน มัสก์ จะไม่จ่าย compensation package ละโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบดูแบบเฮ้ยดูค่อนข้างปวดหัวกับบริษัทประมาณนี้ว่าแบบเอ้ยจะเอายังไงเอาให้มันจบๆไปสักเรื่องนึงอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าอ่ะต้องกลับมาที่เดิมว่าผมว่า
อืม
Nvidia ไปกับเทรนด์โลกได้
อืม
นะครับแต่แต่ถ้าถามว่าในปลายทางสมมุติถ้า
ครับ
Figure เอ ไอ ทำได้ดีแล้วก็มี Robotaxi อะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
ราคาหุ้นอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาผมอาจจะไม่ได้บอกนะว่าเขาจะใหญ่กว่า Nvidia แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีบริษัทเหล่านี้ให้ผลตอบแทนดีกว่าเมื่อเทียบกันกับ ในส่วนของตัว Nvidia และที่สำคัญเลยคือผมมองว่าถ้าถ้า
โอเค
Tesla ทำได้จริงทำได้ไว
อืม
นะจะใช้ชิปของใครก็ไม่สนใจละว่าทำ Robotaxi ทำ Humanoid Robot
อืม
ทำ Full Self Driving นะครับ อันนี้มันคือสองในสามของตัว use case ทั้งหมดของ Nvidia แล้ว ดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเขาปลายทางเขาทำได้ดีนะ ผมว่ามันมีความน่าจะเป็นว่าเขาอาจจะเขาอาจจะใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวเอ่อเอ่อ Nvidia ก็ได้ เพราะถึงในช่วงเวลานั้น Nvidia อาจจะ อาจจะแค่อาจจะกลายเป็นผู้ผลิตชิปแบบเดิมก็ได้ แต่มีแพลตฟอร์มเข้ามามีความเกี่ยวข้อง
ครับ
อันนี้มันก็คงจะต้องจินตนาการไปเรื่อยๆเนาะนะแต่ณตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังหาใครมาเทียบเขาไม่เจอในช่วงระยะเวลาสั้นๆว่าแบบโอ้โหหุ้นอะไรว่ามันมีข่าวดีแม่งทุกวันทุกสัปดาห์เลย
ครับ นั่นน่ะสิครับ เออใช่ครับแต่ว่าขอบคุณพี่โบ๊ทที่ฉายภาพเมื่อกี้ผมผมค่อนข้างตกใจที่พี่โบ๊ทหยิบ Tesla กันมาเทียบ Nvidia ว่าเมื่อกี้เราพูดว่าเอ้ยเขาจะครองแชมป์ได้เปล่าพี่โบ๊ทกลับหยิบม้าตัวที่สิบนะพี่โบ๊ทวันนี้ Tesla อยู่สิบเนี่ย แต่พี่โบ๊ทกลับหยิบว่าเฮ้ยม้าตัวสิบอาจจะมีโอกาสแซงหนึ่งซึ่งโอ้โหจริงๆเสียดายที่วันนี้เราคุยมาชั่วโมงครึ่งแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะเจาะเรื่องนี้พี่โบ๊ทต่อเพราะว่าผมเห็นด้วยแล้วว่า Robo Taxi กับ Humanoid เนี่ยโอ้โหเป็นตลาดที่ใหญ่มากใช่ครับแล้วก็
มาแน่
Tesla เองเขาก็ก็เริ่มมานานแล้วเหมือนกันเนอะเป็นโปรเจกต์ under บริษัทเขาเองนะครับอันนี้แล้วก็ไม่ต้องไปจับกับใครเยอะด้วยเหมือนกับที่ Nvidia ต้องจับกับคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆครับ Tesla เขาพยายามจะ in house ตรงนี้ก็ก็น่าสนใจเดี๋ยวครั้งหน้าขออนุญาตชวนพี่โบ๊ทคุยอาจจะหลังวันที่หกเพราะว่า เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดผ่านไหมแล้วก็อีลอน มัสก์กลับมาโฟกัสแก้ปัญหา execution ได้ไหมผมว่าวันนั้นคุยสนุกเลยครับพี่โบ๊ทนะครับ
ครับผม
วันนี้เกรงใจพี่โบ๊ทแต่ว่าวันนี้อ่ะครบถ้วนเรื่อง Nvidia นะครับ เมื่อกี้ผมเหมือนมีจะมีสั้นๆติด ถามเรื่อง Nvidia แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ครบถ้วนในมุมมองพี่โบ๊ทแล้วนะครับอ๋อคำถามผมคือแต่ว่าวันนี้ Nvidia คือไม่ได้ depend on semiconductor cycle เหมือนที่เรากังวลกันในในปีที่แล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยเดี๋ยวพอ semiconductor cycle จะตกอะไรเงี้ยวันนี้เขาเขามีมากกว่านั้นเยอะใช่ไหมพี่โบ๊ท
ผมผม คือคือคือผมว่าผมว่าก็ยังเป็นยังเป็นคำถามที่ผมคิดว่ามันก็ยังคงต้องต้องต้องดูพัฒนาการของเขาเนาะอย่างน้อยอ่ะผมเชื่อว่ายังไงการเติบโตของเขาก็อาจจะชะลอตัวลงเพราะว่าหนึ่งเลยคือพัฒนาการของตัว use case ในรูปแบบเนี้ย
อืม
มันไม่เร็วหรอกคุณคริสใช่ไหมครับเหมือนแบบเฮ้ยจะให้
ครับ
Uber มีการพัฒนารถไร้ไร้คนขับ หนึ่งแสนคันเนี่ยมันเป็นภาพระยะยาวอ่ะผมว่าปีหน้ามันจะไปผลิตแสนคันได้ยังไงคือผมว่ามันต้องรอปียี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบแปดนู่นดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้เลยคือมันเป็นพัฒนาการแหละเนาะแต่เพียงแค่ว่าอันนี้มันเริ่มเห็นแล้วว่าเขาจะเอาไปใช้อะไร
ครับ อืม อืม
ผมว่าอันนี้มันคือข้อดีแล้วถามว่าอ่ะเอ่อวันหนึ่งนะครับในภาพของตัวเอ่อ
อืม
use case อันเนี้ยมันจะเป็นประเด็นบวกให้กับเขาไหมคำตอบเลยคือใช่นะครับแต่
อืม
ผมเชื่อว่าปีหน้า ไม่ได้ง่ายในปีนี้
โอเค โอเค
นะครับปีนี้มันเต็มไปด้วยแบบข่าวดีนะครับเวลาที่มันเป็นข่าวดีราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เรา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 อาจจะต้องมี
อืม
playbook ในใจว่าเฮ้ย downside มันอาจจะไม่เยอะ
อืม
earn อะไรนะเอ่อ semiconductor sale อาจจะชะลอตัวลงมาแต่อาจจะไม่ได้ติดลบก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะไปขึ้นบนควอนตัมอีกทีนึงแต่ผมเชื่อว่า
อืม ครับ
cycle ก็คือ cycle ทุกอย่างบนโลกใบนี้ยังไงก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
อืม cycle ขอบคุณพี่โบ๊ทที่เตือนในจุดนี้ครับ เพราะว่าพอพี่โบ๊ทอธิบายภาพเมื่อกี้ทำให้ผมนึกถึง Tesla ตอน อี วี ตอนที่ อี วี โตแรกๆครับทุกคนก็บอกโหเดี๋ยวครองโลกกินรถน้ำมันคือเหมือนกับถ้ามองทุกปัจจัยแล้วอะมันเหมือนกับ มันไม่น่าจะมีอะไรมาหยุดได้เนอะแต่พอไป เกิดการขายออกมาในตลาดจริงๆ มีการ ขายมันก็มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้หลายอย่างจนทำให้ growth ของมันก็ไม่ได้ โตเหมือนกับที่เราเห็นอย่างนั้น วันนี้ Nvidia อาจจะเล ทางไว้ชัดเจน มีการขยายในธุรกิจต่างๆแต่ว่าอย่างพี่โบ๊ทบอกเลยระยะสั้น ปีนี้ปีหน้าการขายมันจะจะเป็นยังไง มันจะเจออุปสรรคหรือเปล่าเราไม่รู้เนอะก็ก็ครับนี้น่าน่าสนใจได้ครับ
ถูกต้องครับ
พี่โบ๊ทผมสัญญาแล้วจบแล้วแต่พอมีคำถามสั้นๆเดี๋ยวผู้ฟังสองคำถามผมขออนุญาตหยิบมาเพราะว่าตอบสั้นๆสนุกๆครับนี้ได้ครับ
เชิญครับ
เมื่อกี้เราคุย Mag เจ็ด ไปแล้วครับ คุณ เอ บี บี เลยถามพี่โบ๊ทว่าแล้วถ้าแบบมันต้องมี Mag แปดอ่ะอยากให้โบ๊ทหยิบไปอีกสักตัวหนึ่งมันจะเป็นใครเอ่ย มันจะใช่อ่า Broadcom Palantir หรือ เอ เอ็ม ดี ไหมหรือในใจพี่โบ๊ทมันมีใครที่ deserve จะเข้าไปอยู่ในใน Mag แปด ครับ
คือถ้าถามในมุมผมคือผมว่า ผมว่า มันยังไงมันก็ต้องเป็นชิปอะเนาะ ผมอาจจะมอง
อืมเหรอครับ
บนภาพของตัวเอ่อ AMD พอสมควรนะเพราะว่า
โอ้
อย่างคือคืออย่างน้อยอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่อย่างน้อยคือผมว่า จะบอกว่ามาเป็น Max อ่า Mag แปดมันก็พูดยากเนาะคือถ้ามองในเชิงมาอ่าในเชิง
อืม
Market Cap ผมว่า Broadcom เข้าไปอยู่ในนั้นแต่ถ้าถามในมุมผมผมอาจจะแค่รู้สึกว่าซื้อ
ครับ
Broadcom อ่าผมอาจจะไปซื้อตัวเอ่อ Nvidia ดีกว่านะครับง่ายกว่าอ่าดังนั้นเนี่ยมองในภาพเนี้ยผมอาจจะมองว่า
อืม อืม
AMD อาจจะเป็นม้ามืดเพราะว่าเขาดูเหมือนในช่วงหลังเขาก็เริ่มทำได้ค่อนข้างดีเนาะตลาด พี ซี ก็เริ่มฟื้นตัวแต่เพียงแค่ว่าตัว valuation ก็อาจจะอาจจะใหญ่นิดนึงนะครับผมอาจจะมองแบบ
อืม
บริษัทเล็กๆแต่ผมอาจจะไม่ได้บอกว่ามันเป็นบริษัทที่ที่จะมี market cap ที่ใหญ่เป็นอันดับที่แปดเนาะนะครับแต่คิดว่าถ้ามองในเชิงบริบทของตัวการทำธุรกิจอ่ะผมว่า
อืม
Data Analytics Cyber Security แบบเนี้ยควรจะต้องเข้ามาอยู่ใน Magnificent ใน Magnificent Seven อ่ะใน Magnificent Ten ก็ได้ใช่ไหมครับแล้วเนี่ย
ครับ
พวก Palo Alto Network นะครับพวก CrowdStrike นะครับรวมถึงตัว
อืม
Palantir นะครับเหล่านี้มันควรจะต้องเข้ามาอยู่ใน Magnificent Ten นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเห็น
อืม
business model ที่มัน มีความแตกต่างกันไม่ได้แบบเอาเอา AMD เอาเอา Broadcom เข้ามาอยู่ในส่วนของตัว Magnificent Seven ถ้าถามในมุมผมคือผมว่าทุกตัวที่พูดมาเนี่ยมีมี potential ทั้งหมดนะครับแต่เพียงแค่ว่าจะให้ผมมาตัดสินว่ามันจะเป็น Magnificent แปดหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันตอบยากแต่ถ้าถามในมุมผมตัวที่ให้มาผมชอบ Palantir สุดแล้วตามมาด้วย AMD
อ๋อโอเคมันม้ามืดสองตัวนะครับอ่า Palantir AMD เพราะว่า อ่า Market Cap ยังโหยังถือว่าเล็กเลยนะครับ ทั้งคู่ประมาณสี่ สี่ร้อย billion นะครับ ก็ถือว่าเป็นม้ามืดที่พี่วดวางไว้แล้วกันนะครับอันนี้